โอ้เห็นไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ใน Gu จะทำการเกษตรนะครับ ในคลิปที่แล้วได้ไปเที่ยวสวนอินทผลัมมานะครับ แล้วก็ไปได้ ซื้ออินทผลัมมากินนะครับ แล้วก็มีเมล็ดที่เหลือ จากการกินนะครับ เราจะไม่ทิ้งครับ จะมาต่อยอดมาเพาะเมล็ดนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการเพาะของเราก็จะมี 1เป็นกล่องนะครับ กล่องแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวนี่แช่น้ำไว้1คืนนะครับ ก็จะมี3ก็คือ เมล็ดอินทผลัมนะครับ เมล็ดอินทผลัม จะแช่น้ำไว้3คืนนะครับ ส่วนของผมนี่แช่มาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ นำขุยมะพร้าวของเราที่แช่น้ำไว้นะครับ1คืนนะครับ มาใส่ในกล่องนะ แต่เราจะให้ บิดให้มันหมาดนะครับ บิดให้ขุยมะพร้าวมันหมาดนะ พอเรา ใส่ขุยมะพร้าวในกล่องได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ระดับที่เรา ต้องการพอสมควรเนาะ เราก็ทำให้ เรียบๆนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือนำเมล็ดอินทผลัมของเรานะครับ มาจัดเรียงไว้ ในกล่องนะครับ สังเกตนิดนึงแนะนำนิดนึงนะครับ เมล็ดอินทผลัมจะมี ร่องตรงนี้นะครับ สองข้างจะมีร่องแค่ด้านเดียวนะครับ ให้เอาร่องตรงนี้ขึ้นข้างบนนะครับ เพราะว่า รากของเขาจะ ออกมาฝั่งตรงข้ามนะครับ เนี่ยเวลาเขาแทงรากออกมาเขาจะแทงมาฝั่งนี้ จะได้รากของเขาจะได้ตรง ลงไปในขุยมะพร้าวเลยครับ โอเค จากนั้นก็ เอา ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ บิดให้หมาดแล้วก็มา โปะไว้นะครับ พอเปิดเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาฝากล่องของเราเนี่ยครับ ปิดไว้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ที่ปิดไว้ก็คือจะให้เขาเหมือนการควบแน่นนะครับจะไม่ให้น้ำ ไอน้ำในขุยมะพร้าวระเหยออกมานะครับ หรือถ้าใครไม่มีฝากล่องแนะนำให้ เอาถุงยางพลาสติกนะครับ มาคลุมไว้แล้วก็มัดปากให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับก็นำ ไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ โอเคครับ แล้วก็14 วัน 15 วันนะครับ 15 วันผ่านไปนะครับเราจะมาเปิดกล่องดูครับว่าเมล็ดอินทผลัมของเราจะ งอกหรือยังนะครับ เราก็ได้เตรียม ดินใส่ขวดน้ำพลาสติกไว้นะครับ ไว้ เพาะชำต่อไปนะครับนี่ขวดนี้นะครับเรามาปาด แล้วก็เอาดินใส่นะครับ โอเคเปิดดูเลย โอ้เห็นไหมครับ ระวังนะครับ โอเคครับ ยังไงครับ รากของเรา งอกทุกเม็ดนะครับแต่จะมียาวบ้างสั้นบ้างนะครับ ตาม แต่เมล็ดของเขานะครับคุณภาพของ เมล็ดของเขา ไม่เหมือนกันนะครับแต่เม็ดนะครับ แต่ก็ปลูกได้เหมือนกัน ครับ โอเค แล้วก็ ปลูกลงในภาชนะที่เราเตรียมมาเลยนะครับ ขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่ผมกินทุกวันนะครับผมเก็บไว้แล้วก็ มาปาดออกตรงนี้ก็ใส่ดินลงไปนะครับ โอเคจากนั้นก็ใช้ เหล็กแหลมหรือไขควงก็ได้นะครับ จิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปนำ เป็นรูก่อนก็จากนั้นก็ เอา เมล็ดอินทผลัมนะครับหย่อนลงไปนะครับ ระวังนะครับ โอเค ใช้ดิน ปกคลุมนะครับทีนี้ ผมก็จะมี ขุยมะพร้าว ปิดเบาๆแค่นี้นะครับ จากนั้นก็ไปรดน้ำได้เลย รอดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งอัน จะทำต่อให้หมดนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ